โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับน้ำปันอีกเช่นเคยวันนี้น้ำปันจะมาสอนเทคนิคการทำอะไรรู้ไหมจะมาสอนวิธีการทำป้ายร้านค้าตัวเองนะคะทุกคนเริ่มได้นะคะ ให้เรากดแกลเลอรี่ของฉัน กดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะทุกคนเป็นนี้เลยนะ แล้วก็ น้ำปันจะเลือกเป็นนี้นะคะ 1.1 นะ แบบนี้เลยเดี๋ยวนะทุกคน เอาออกไปก่อน นี่นะคะทุกคนก็ จะเป็นอันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น 1.1 นะปันจะใช้เป็นอันนี้ค่ะ เป็น 1.1 นะคะ ก็กดไม่ใช่ดิเป็น1ต่อ1อ่ะทุกคนเข้าใจปะ หลังจากนั้นนะคะ น้ำปันก็จะกดตรง layer 3อันนะคะทุกคนหลังจากนั้นน้ำปันนะคะก็จะเพิ่ม layer หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเพิ่มรูปภาพค่ะนำเข้ารูปภาพ เอ้ยไม่ใช่ดิทุกคนน้ำปันพูดผิดขออภัยขออภัย นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เพิ่ม layer มาก่อนนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นแล้วเราก็ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็กดตรงไม้บรรทัดอันนี้ค่ะ ทุกคนไม้บรรทัด แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ เป็นวงกลม แล้วก็ขยายค่ะ ปรับขนาดตามที่เราชอบ ก็คือในการปรับตรงปุ่มนี้ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำให้เครื่องให้ดูนะคะ ก็จะเป็นปรับตรงนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม ก็ปรับเอานะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยว่าทุกคนจะปรับแบบไหน แล้วเราก็สามารถเลื่อนย้าย พื้นที่ใหม่ได้นะคะ ทุกคนเราไม่ต้องเอาไว้ที่เดิม แล้วจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็มาทำสีนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนเขาจะมาใช้เป็นสี นี่ค่ะ เป็นสีที่เขา ในกลุ่มเรามีสีให้นะคะ ทุกคนแล้วก็มีรูปให้นะ ใครอยากสนใจเข้ากลุ่มก็เข้ามาเลยจ้า ในกลุ่มเรามีสีให้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนแนะนำจริง พูดจริงนะคะ ทุกคนคือไม่ได้โกหกเลยนะ แบบ คือกลุ่มเรามีสีเยอะมาก กลุ่มเรา ทำมาเพื่อเราแบบว่าสนแบบว่า คือใครนะคะทุกคนทำไมรู้ไหมใครที่อยากจะได้สีเยอะๆเข้ากลุ่มเราก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วแต่นะทุกคนแล้วแต่เลยเว้ย เพราะว่ากลุ่มเรามีสีเยอะนะบอกก่อน ใครที่อยากใช้สีเยอะก็แนะนำก็มาเข้ากลุ่มเรากลุ่มน้ำปั่นได้นะคะทุกคน เพราะว่ากลุ่มน้ำปั่นใช้สีเยอะมาก มีสีเยอะไงก็เลยแบบใช้สีเยอะนะคะ ในประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะทำให้มันแบบ นี่จ้าเลื่อนลงมานะคะ อันนี้เขาแค่ปรับแต่งให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะทำตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะปรับแต่งอ่อนๆนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้เราอาจจะแบบ ใครที่ไม่ได้ยินเสียงนะบันก็เปิดเสียงได้นะคะ ใครที่ไม่ได้ยินเสียงนะบันก็ขออภัยด้วยนะคะ ใครที่ อยากจะเล่นนะคะนี่เดี๋ยวเอ้ามันไม่ได้สักทีอะทุกคน โอเคได้ละ มาเดี๋ยวต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะใช้เป็นสี เอ้ากดผิด สีนี้นะคะทุกคนเป็นสีด้านล่างที่เราอัปโหลดเพิ่งอัปโหลดมาเมื่อกี้เต็มๆเลยนะคะทุกคนเราก็จะมาใช้กันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้เลยอะ โอเคค่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำสีข้างในนะคะ แบบว่าเป็นสีอะไรก็ได้ตามใจเรานะคะ แต่เราต้องเอาใหญ่ๆนิดนึงนะ ฮู้ฮู้ นี่จ้า ถ้าใครมันแบบมันไม่เข้านิดนึงนะคะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าใครไม่เข้ากลุ่มก็ ขออภัยด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ากลุ่มนะปั่นแล้วแบบ คือสีมันไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ากลุ่มน้ำปั่นสีมันหายไปบ้างแล้วอะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือขออภัยนะคะทุกคน ถ้ากลุ่มน้ำปั่นแล้วแบบ ใครเข้ากลุ่มน้ำปั่นมาแล้วก็สีไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยจ้า เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่ามันครบหรือเปล่า เพราะว่า คือไม่รู้อะคือ แล้วมันก็ไม่แน่ใจอะทุกคนว่ามันจะครบหรือเปล่า ถ้ามันไม่ครบก็ต้องขออภัยละกันนะจ๊ะทุกคน โอเคเนาะ โอเค สีไม่ครบไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะว่า คือมันแบบ น้ำปั่น คือน้ำปั่นไม่ได้ค่อยเช็คกลุ่มน้ำปั่นไงทุกคน ไม่ได้เช็ค กลุ่มน้ำปั่นก็เลยสีไม่ครบ เอ้าทุกคนจะเอาใช้ไหนดี เอานี้ละกันนะคะทุกคน เป็นน้องหมา เอ้า ไม่เอาสิ เดี๋ยวน้ำปั่นเริ่มใหม่แป๊บนึง น้องหมาไหน อันนี้ละกันนะคะทุกคน เป็นนี้จ้าทุกคน ได้มาแล้ว โอ้โห ไม่ได้เลยอะทุกคน คือแบบ เดี๋ยวนะบันลบมัน เดี๋ยว นะ เดี๋ยว งั้นน้ำปั่นเอาเป็นอันนี้ละกันนะคะทุกคน คือน้ำปั่นได้ส่งมาในเครื่องน้ำปั่นแล้วนะ เครื่องปลูกมาเครื่องน้ำปั่นนี้เลยจ้า อ้าว ยัด วัด อะไรเนี่ยทุกคน วัด อะไรอะทุกคน งงเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวน้ำปั่นจะ ปรับขนาดจ้า เดี๋ยวนะ ทุกคน เดี๋ยว เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยวนะ ทำไมอะทุกคน โอเค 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 ทำไงอะทุกคน วด โอเค เดี๋ยวเราไปจะ ย้อนกลับไปยังสแกรี่ของฉันแป๊บนึง เดี๋ยวจะเลือกเว้ยทุกคน คือมันทำผิดอะ คือแบบอะไรอะ เผลอไปกดลบกดลบกดลบกดกดบวก เอาใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยว ถ้าคลิปนี้ยาวต้องขออภัยด้วยจ้า เพราะว่า คือมันลบไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า ด้วยความผิดพลาด ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนี่หว่า คือมันผิดจริงเว้ยทุกคน คือแบบ เฮ้ย มันรีบไงทุกคน เหมือนน้ำปั่นมันรีบ น้ำปั่นรีบไงทุกคน ก็เลยแบบ อาจจะแบบว่า ก็เลยแบบว่าเป็นแบบนั้นแหละค่ะทุกคน มันก็เลยเกิดแบบนั้นขึ้นไปนะคะ ในแอปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปน้ำปั่นและยังไม่ได้กดไลค์นะคะ ต้อง เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องขออภัยคนดูของน้ำปั่นด้วยนะคะ คนที่ดูคลิปน้ำปั่นอยู่เนี่ย คือแบบ เอ้ย อายมาก คือแบบไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวนะแบบนี้ จะใช้เป็นสีชมพูนี้จ้า มันจะได้กลบกลืนกับแว่นขยายสักทีนะทุกคน มันไม่ยอมกลบกลืนอะมันไม่ยอมกลบกลืนเลยอะทุกคน เฮ้ยทุกคนทำไมมันไม่กบวะ งงว่ะ เฮ้ยทุกคนมันไม่กลบกลืนอะ กบสักทีสิ โอเคแต่มันไม่ยอม ไม่ยอม โอเคค่ะทุกคนได้แล้วจ้า ไปละ หลังจากนั้นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมานำเข้ารูปภาพจ้ะ หลังจากนั้นนะทุกคนเดี๋ยวน้ำปั่นจะเอาเป็นรูป ดีๆ เดี๋ยวปั่นเป็นรูปนะ อันนี้ไหมอะอันนี้ละกันนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องตัดรูป โอเคจ้าทุกคนได้แล้วแบบนี้เลย หลังจากนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยว เราจะแบบ เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อ ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะแล้วก็เข้าวงกลมเช่นเคยจ้า แล้วเราก็มาลบ ใครที่ทำแบบนี้ต้องขยันลบนิดนึงจ้าทุกคน คือมันเดี๋ยวเราจะแบบ ปรับเป็นพื้นหลังสีดำแป๊บนึง มันสว่างเกินไปเมื่อกี้ เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึง ไป แปะเลย ไปสิ อ่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะทุกคน โอเคมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ ทุกคนเราจะมาทำกันนะคะ ทุกคนโดยการเดี๋ยวนะปันนะคะ ทุกคนจะ เดี๋ยวนะปันนะคะ จะมาเขียนเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คือแบบอยากจะแบบเดี๋ยวนะปันจะทำเป็นสีนะคะ เดี๋ยวนะปันนะคะทุกคนจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวนะปันจะทำเป็นตัวอักษรนะคะทุกคน เริ่มเล่นด้วยตัว D ใหญ่เลยจ้า D ใหญ่นะคะทุกคน D ใหญ่จ้า D O K O I N จ้ะ O I L O I L นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าน้ำปั่นพิมพ์ไปมั่วๆนะ จากนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ อันนี้น้ำปั่นไม่ได้พิมพ์มั่วๆนะ คืออยากจะตกแต่งให้มันเป็นแบบนี้ สไตล์แบบว่า ความจริงใครจะตกแต่งแบบไหนก็ได้ไม่ต้องเหมือนน้ำปั่นหรอก นะทุกคน ใครจะเหมือนน้ำปั่นก็ได้ นะ แต่ต้องขออภัยนะคะ ถ้า เดี๋ยวน้ำปั่นจะต้องเร่ง speed คลิปแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำใน นี้ด้วยนะคะทุกคน เอาไปทำใน TikTok ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะแบบ อารมณ์แบบว่าหยดน้ำนะคะทุกคน เฮ้ยทุกคนคือมันแบบสวยมากเลยนะ แบบนี้แล้วนะคะทุกคนได้แล้วเย้เป็นไงทุกคน เป็นไงทุกคนคือจะแบบ ว่าเวอร์มากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะแบบ ลอง ย้อนกลับ แล้วก็บันทึกเป็น PNG ด้วยนะจ๊ะ ย้อนกลับไปยังสแกลลี่ของฉัน แค่นี้นะคะทุกคนเราก็จะได้มาแล้วก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะ